สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแม่ออพ่อเปี๊ยกนะคะ
วันนี้เรามาไหนกันเราจะมาเดินเที่ยวตลาดปลา
ใช่
ตลาดปลาวัดไผ่โรงวัว
วัดไผ่โรงวัว
ดูว่าตลาดปลาเขาเยอะมากนะเดี๋ยวพาเราไปดูกัน
ใช่ ใช่ไปดูกัน ปลาสลิดปลาช่อนปลาดุกเงี้ยเยอะแยะ นี่
ปลาสลิดโลร้อยห้าสิบ
นี่ปลาสลิดโลร้อยห้าสิบ โลร้อยห้าสิบเองนะ
เดินดูดูก่อน
เอาไหม
เดินดูดูก่อน เดินดูไปก่อนดูแล้วเดินดูไปก่อน
มันแห้งดี เนาะเราจะซื้อไปก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อเออ
เดี๋ยวหมด
นี่ครับมีปลาแห้งมีทุกอย่างเลย
เออ ไม่เอาเขาสิบบาท
ปลาดุกโลละร้อย ปลาช่อน
เออดีนะพี่เปียก
เออ
อืม
มีพวกพวกผักพวกพริกเนาะ
ใช่ ค่ะฟักทอง
ทองโลยี่สิบบาทพุท
อืม
สามสิบครับ
บาทค่ะ
ร้อยสี่สิบร้อยแปดสิบนี่เรามาเย็นของเกือบหมดแล้ว
ใช่
นี่ครับปลาช่อนโลสองร้อยปลาช่อน
อ๋อมีปลาดุกด้วย
แดดเดียว ร้อยเจ็ดสิบนี่ไงโลสองร้อยตัวเบลอเลย
อืม
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่เร่งเลย
ปลาร้า ข้าวเม่าพริก
อืมเยอะมากดูสิ เห็นไหมเนี่ย
เดิน
เนี่ยเยอะมากนะ
มีปลาหมูไหม
ฮะ
ปลาหมู
โอ้ไม่มี ไม่มีเป็นปลาดุกทั้งนั้นเลย
มีโลสองร้อยตัวใหญ่นะโลสองร้อยร้อยห้าสิบ
เออ
นี่โลสองร้อย
เนี่ยร้อยห้าสิบก็ได้
แห้งดีนะคะ
เนี่ย แห้งดี
เอาตัวโล
เอาไหม
ตัว
เอาใช่ไหม
แล้วแต่นะ
เค็มมากนะ
ก็อะไรเก้าตัวโล นี่ครับ
นี่
แล้วโลสองร้อยกี่ตัวโลเจ็ด
ประมาณห้าหก
หก
เพราะว่าตัวใหญ่ อันนี้ประมาณกี่ตัวนะ
น่าจะเก้าค่ะแปดเก้าตัว
เก้าตัว
ตัวเกลี้ยงๆเลยนะ
อืม
ถ้าขาวๆมันจะมันค่ะเป็นตัวเมีย
เหรอ ไปดูตรงไหนมันเป็นตัวผู้ตัวเมีย
เนี่ยค่ะขาวๆเนี่ยแต่ถ้าตัวผู้มันจะ
ออกดำๆเหรอ
ดำๆใช่
อย่างนี้อ่ะ
ดำๆยาวๆไม่ค่อยมีตัวผู้
เหรอ ตรงนี้ก็เป็นเป็นปลาดุกเนาะปลาดุกก็ปลาดุกปลาแห้งโลละร้อยกล่องละร้อย
ใช่ค่ะปลาดุกค่ะไม่ใส่สี ร้อยหนึ่งจะเจ็ดขีด
โอ้นี่กล่องละร้อย
ใช่
อ๋อจานละร้อยเนี่ยเหรอ
อืมอันนี้ก็จานละร้อย
อืมมีสี
แต่แค่เจ็ด
ครับ
ก็ประมาณห้าหกโลก็เริ่ม
ห้าห่วงอ๋อนี่เริ่มเก็บแล้วใช่ปะ
ใช่
นี่ขายตรงนี้ตากตรงนี้ไงที่ตากปลาเยอะแยะเลย
อ่าหกเจ็ด อันนี้เจ็ดตัวร้อยพี่เปียก
ตัวตัวละตัวมันเล็ก
เหรอโอ้ก็ตัวใหญ่เหมือนกันเนอะอืม
เจ็ดขีด
นี่อันนี้ก็สวย
นี่ก็สวย
โลร้อยแปดสิบ
อืม
นี่ตัวใหญ่งั้นเลยโลสองร้อย
โอ้ อ้วนๆเลยอ่ะ
อันนี้ร้อยสี่สิบ
ใช่
ร้อยห้าสิบสองร้อยราคาถูกๆครับใครมาเที่ยว
อืมนะคะ
วัดไผ่โรงวัวตรงนี้เป็นตลาดปลา
โอ้โหนี่
แถบนี้ขายปลาทั้งแถบเลย อันนี้ถาดละร้อยกล่องละร้อย
โลเลย เออ เอาไหม
เลือกได้เลยค่ะ
น่ากิน
ตรงนี้เขาให้ชิมเลยค่ะ
นี่ปลาตัวเล็กห้าสิบบาทร้อยหนึ่งเอาไปทอดได้
อืม นี่ดีกว่าไหมตัวเองชอบไหม
นี่ปลากด
เลือกได้ค่ะปลาสร้อย
เอาไหม
ไม่เอาไม่เอาโอเค
ปลาขยงปลานิลจ้า
นี่
ปลานิลโลเก้าสิบบาทค่ะปลาสร้อยปลาขยงมีค่ะ
เราจะหาปลาปลาอะไรปลาหมู ไม่มี
ปลาสวาย
หาปลาอะไรจ๊ะ
ปลาหมูอย่าง
ปลาหมูนี่ค่ะ
น้อยอย่างนี้แหละพี่น่ะข้างหน้า
ไหนใช่เหรอ
ในถุงเนี่ยแหละ
มัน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 แห้งไปป่ะ มันแห้งไหม
น่ากิน
เหรอ
อะไรนะ
ขาว
มันแห้งไหมนะ นี่ครับนี่
นี่ครับปลาดุก
ใช่โอ้โหเขาขายกันตรงร้านนี้เป็นร้านขายน้ำพริก
ใช่
นี่น้ำพริก
หาน้ำพริกแล้วทีนี้
ทำได้จ้ะพี่ก่อนพี่นั่งรถเลยจ้า
น้ำพริกร้านแม่ แม่กอง
อืม
แอนแม่เค้กล็อกยี่แปด
ใช่
นี่ปลาร้าโอ้โหปลาร้าเป็นทั้งถังเลย
ปลาร้าเป็นถังเลยนะจ๊ะ นี่ ส่วนมากแถบนี้จะเป็นขาย
นี่ร้อยร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ
ขายปลาดุก
ถูก
แห้งปลาสลิดแห้ง
ใช่
แล้วก็ปลาร้า
ตามพ่อไปสวนไงแล้วรถเครื่อง
เดินเข้ากล้อง
นะ ส่วนมากจะเป็น ปลาร้า แล้วก็นี้เป็นน้ำพริก นี่ เป็นขีดขีดแล้วแต่เราจะเอา น้ำพริกปลาร้าน้ำพริกแมงดาน้ำพริกนรกอืม แล้วก็มีปลาร้าเป็นตัวด้วยเห็นปะ ปลาร้าปลาดุกปลาร้าปลาส้ม
ปลาส้ม
ปลาส้มอืม
นี่มีปลาแห้งไหม
นี่ปลาแห้งที่ทำไม่ได้น่ะต้มโค้ง อันนี้ไปต้มโค้ง
นี่เรามาตลาดจะวายเนาะแต่ก็พูดถึงก็ยังมีเยอะอยู่
ใช่ใช่ ใช่
อันนี้
นี่ปลาสลิดเยอะ
เป็นถาดเป็นถาด ก็เกือบเกือบแห้งนะแต่ก็ยังไม่แห้ง
แล้วก็ ใช่แล้วก็ปลาดุก นี่แล้วก็ปลาดุกเยอะ ปลาดุกน่ากินนะดูดิ
ร้อยสี่สิบบาทโลหนึ่งอันนี้ก็ร้อยเจ็ดสิบ
ใช่ ใช่ อันนี้ก็
อันนี้สองร้อยยี่สิบเป็นเริ่มเริ่มเลย
อืมโทษทีนะคะขอโทษหน่อย
ปลาสลิดอีกเหรอ
นี่
นี่สองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบ
อุ
ตัวให้ญ่มาก
ยตัวใหญ่มาก นี่ฉันซื้อไอ้นี่ไปเนี่ย
นี่เลย
ร้อยนึงเลิกเลยเนี่ยร้านเนี้ยร้านเนี้ยเนี่ยเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ ร้านไหนร้านไหน ร้านนี้เหรอเออเดี๋ยวซื้อ
นี่ร้อยแปดสิบ
ไปซื้อ ซื้อเป็น
ร้อย ซื้อของนะเขาเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็กองอ่ะ แล้วก็กองมา
นี่ตรงนี้เขาเป็นปลาแห้ง
นี่ นี่ปลาแห้งเอาปะ
นี่ก็ถูกนะถุงห้าสิบบาทมันเลิกเลย
เอาปะล่ะเอาไหม
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา นี่นี่เขาขายเหมือนกัน มีปลาดุกปลาช่อนปลา สลิดเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบนี้หมด
ก็คือแถบแถบนี้จะขายปลาทั้งแถบ
ทั้งแถบ ใช่ทั้งปลาคาทั้งแถบเลย
เลือกได้ค่ะ
จ้า
เลือกได้ด้วย
เลือกได้นะคะ
นี่โลร้อยแปดสิบรอบนี้ก็ตัวใหญ่
ร้อยเจ็ดได้ค่ะ
กำลังตึงร้อยเจ็ดได้
ร้อยแปดเอาไปร้อยเจ็ด
นี่สายบัว
ซื้อมาแล้ว
ใส่บัวยี่สิบสามถุงห้าสิบเลยจ้า
ว่าใครไปซื้อสายบัวเหรอ
อืม ซื้อแล้ว
ซื้อแล้วเหรอ
อืม นี่นี่ก็ทั้งแถบเลยนะ ทั้งแถบเลยมีแต่ปลาทั้งนั้น ปลาแห้ง
มีปลา
อืม
มีน้ำพริกมีปลาร้า
ร้อยแปดสิบดูดิสวยเลยตัวเบ้อเร่อเลยพี่เชียร์นะ มาซื้อนี่ก็ได้ร้อยแปดสิบนะ
นี่จ้ะ
สิบไปเลย
อืมเห็นป่ะ
นี่ปลาร้าเนี่ยลดราคาละ
ลืมนะนะมาซื้อตรงนี้
ใช่
ร้อยเจ็ดสิบรีบไป
รีบไป
นี่ร้อยยี่สิบก็มีโอ้โห
ร้อยยี่ค่ะ ตะเพียนยกโลร้อยยี่สิบไปเลยค่ะ
จ้า
นี่ร้อยยี่สิบ
นี่ ร้อยยี่สิบ
นี่ร้อยเจ็ดสิบร้อยโอ้โหถูกๆนั้นเลย
อืม
ถูกกรุงเทพเยอะ
ถูกหมดเลยดูดิ นี่ร้อยแปดสิบตัวเบ้อเร่อ
นี่ร้อยสี่สิบ
อืม
มันเจ็ดขีด
เต็มโลตกเท่าไหร่นะพี่ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบ
เหรอ
เอาโลเอาร้อยเดียวก็พอพี่เปี๊ยก
ทำไมเป็นสีแดงใส่เลนมา
ก็สีที่ทำขนม
ฮะ
สีที่ทำขนม
โอ้สีขนม
อ๋อสีทำขนมเออก็ดี
แม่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 ค้าเอาไปทอดมันไม่มันไม่สุก
โอ้แต่ไม่อันตรายเนาะ
อ่า
นี่ครับดูนะร้อยได้เยอะแค่ไหน
เออนี่ไง
โอ้โห
พ่อค้าก็แถมไปน่ะเห็นไหม พ่อค้าใจดี
พ่อค้า
เอาแบงค์ร้อยมาเอานี่ไป
นี่ครับ เยอะเลยโอเค
เยอะนะโอเค
เยอะเยอะกินเป็นอาทิตย์แหละร้อยหนึ่งเนี่ย ต้องไปตากแดดเพิ่มไหม
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องเนาะแช่เย็นช่องใส่ฟิตเนาะ
ใส่พริกเลย แต่ทอดทอดไม่หมดแล้วใส่พริก
ครับผม โอเค
เหรอ
เอาละจะทำคลิปปลาตลาด
จะอยู่ได้นาน
ตลาด
วัดไผ่โรงวัว
เออวัดไผ่โรงวัว
ตลาดปลาวัดไผ่โรงวัวเนาะ
อืม
ปลานี่เยอะมากแล้วก็มีน้ำปมน้ำพริกมี ปลาร้ามีปลาส้มมีทุกอย่างเนาะเกี่ยวกับปลา
ใช่มีทุกอย่างเลยเกี่ยวกับปลาหมดเลยปลาช่อนปลาดุกปลาร้าปลาช่อนปลาร้าปลาดุกมีหมดอ่ะ
ราคาถูก
เยอะแยะไปหมดเลย
ครับผมเจอกันคลิปหน้าเนาะ
อย่าลืม ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สักครู่นะคะ
ครับ